Give me all your numbers so I can phone you.
Yummy.
Give me all your numbers so So I can phone you.
Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. I never seen you anymore. Come out the door, it's like you gone away. We used to be <coughs> the buddies, and now we're not. I wish you would tell me why. Do you wanna build a snowman?
เขาอยากเป็นแอเรียล <coughs> เฮ้ย ตื่นมาเช้าเราต้องเริ่มงาน ตั้งแต่เช็ดจุบให้สะอาดเอี่ยมไป ให้สดใส เขาอยากเป็นแอเรียลเขาจะพูดว่าเขาอยากเป็นจินนี่ก็ได้เผื่อเขาจะได้แอเรียลเออ
เคยได้เจอได้เคียงข้างกับเธอในฝันรื่นรม เคยพบเจอและแววตาที่เห็นของเธอ ยังจำได้ไม่ลืมและจะคอยสัก วัน
เมื่อไหร่เขาจะได้แอเรียลอ่ะ เขาอยากเป็นแอ
เดี๋ยวนะ ฉันจะบอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนานหนูอยากเป็นแอเรียลอะให้หนูเป็นแอเรียลได้ไหม อยากจะสะสมดูบ้างไหม มีตั้งยี่สิบแต่ใครสน เรื่องแค่นี้ ไม่เพียงพอ อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะอยู่จริงคนเต้นรำอย่างไรเนาะอะไรคือไฟเราใหญ่จึงเรียกอะไร ร้อน เมื่อไรกันนะจิตใจอ้างว้าง สุดจะใจท้อดวงใจอยากได้มา
ลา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  ลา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  Beauty and the Beast. ยังไงนะ ยังไงสิ ใครกันที่มองจ้องมาสบสายตาไม่คุ้นเคย เหตุใดมองดูไม่รู้เลยว่าคือตัวเรา ดวงใจไม่อาจซ่อนงำทนฝืนทำใครช้ำเท่า จะมีไหมวันใดเห็นเงา เป็นเช่นเราที่แท้ อยากได้จุมพิธีเออไม่ใช่คนละเรื่อง เฮ้ย อันนี้ไง อยากได้จุมพิธีมาจากรักจริง กับเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา เพื่อได้โดน Do you want to build a snowman? Hakuna Matata. Hakuna Matata. Do you hear where the sky meets the sea? It calls me, but no one knows how far it goes.
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรเนอเดินเคลียร์คลอบนสอง คำว่าอะไรนะ เท้าไงล่ะ สะบัดคลีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ อ๋อ ถนน ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบน เที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่ในโลกงาม
Give me all your numbers so I can phone you. Give me all your numbers so give me all your numbers so I can phone you. Give me all your numbers so.